สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เพจประตู Ira Stainless นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยนวลจันทร์ 44 ค่ะ ประตูสวยมากเลยค่ะ ประตูเป็นประตูสแตนเลส 304 นะคะ ภายในลายเป็นอลูมิเนียมลายไม้ค่ะ ลายไม้สวยงามจริงๆค่ะ ติดตั้งระบบไฟฟ้านะคะ ทำให้การเปิดปิดของประตูง่ายสะดวกมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าทำลายทั้งหน้าบ้านและในบ้านค่ะ เสากันล้มนะคะทำลายเดียวกับประตูเลยค่ะ ทำให้ประตูมีความสวยงามมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในนะคะ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าเราทำช่องไว้ service นะคะ ตัวมอเตอร์นะคะ เราซ่อนไว้เรียบร้อยค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ ประตูเล็กนะคะทำลายเดียวกับประตูใหญ่ค่ะ ประตูลายนี้เป็นอลูมิเนียมลายไม้ เป็นประตูบานทึบนะคะ ลักษณะของประตูเป็นประตูบานเลื่อนเก็บข้างค่ะ สวยมากเลยค่ะ รีโมทเราติดตั้งเซ็นเซอร์กันหนีบให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ประตูเล็กเข้ากับประตูใหญ่สวยงามมากจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ระบบไฟยังไม่ได้เข้ามานะคะ เดี๋ยวไฟเข้ามาแล้ว เดี๋ยวไอราจะทดสอบรีโมทให้ดูอีกทีค่ะ มีประตูเล็กใส่กุญแจล็อกโซเล็กให้เรียบร้อยเลยค่ะ ล้อและรางโครงสร้างของประตูนะคะ เราใช้สแตนเลส 304 สแตนเลส 304 มีความคงทนนะคะ ไม่เป็นสนิมค่ะ อายุการใช้งานยาวนานค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจประตูสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เพจร้านประตูไอราประตูสแตนเลสค่ะ หรือโทรหาไอราโดยตรงนะคะ 092 ค่ะ 999 6099 ค่ะ เรามีแบบให้ทุกท่านเลือกมากมายเลยค่ะ หรือว่าลูกค้าจะแอดไลน์มาได้นะคะ ที่ไลน์ที่เราโชว์อยู่ด้านนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ